ยองค่ะวันนี้เราเอาบรรยากาศงานคอนของจินยองมาฝากนะคะ วันนี้ที่เราไปจะเป็นวันที่ 18 นะคะ วันแรกเลย สถานที่จัดงานก็คือยูเนียนมอลล์นะคะ คนเยอะมาก ในงานก็มีการแจก giveaway นะคะ น่ารักเหมือนเดิมเลยส่วนด้านในฮอลล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่นั่งในฮอลล์จะจัดเป็นแนวลึกแอบเสียใจเราไปบัตร39นะคะ ก็ไกลไกลอยู่เหมือนกันสำหรับพรุ่งนี้ใครที่นั่ง39ขึ้นไป แนะนำให้เช่านะคะ S22 ได้เก็บความหล่อของจินยองมาให้หมดเลย สำหรับคลิปนี้เรายอมเปลือยเสียงสดนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงจินยอง <laughs> กลัวเสียงจินยองจะเป็น chipmunk คือเกริ่นก่อนนะคะ นี่จะเป็นคอนแรกที่เราน่าจะไม่สามารถ เก็บภาพมาให้จบได้ภายในคลิปเดียว คือเราอยากให้ทุกคนเห็น performance ของจินยอง ก็เลยไม่อยากตัดคลิปเลย หรือไม่อยากเร่งให้มันเล่นเร็วเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะ มีบางช่วงที่เราจะไม่ตัดเลยนะคะ ก็อยากให้เห็นเต็มๆ เช่น Cotton Candy ค่ะ
Like the sky.
ก็สำหรับเราอันนี้ก็จะเป็นคอนแรกนะคะที่
Yes,
อยากให้เก็บเสียงไว้เพราะผมเป็นห่วงว่าทุกคนจะเจ็บ
มี MC ในคอน ซึ่งพี่หนุ่ยกับจินยองคือโบบะมากค่ะ
เพราะว่าอันนี้เราเพิ่งเริ่มงานนะครับทุกคน
ไม่ต้องกลัวฮะ วันนี้เขาเตรียมมาคนละ5คอ
ห้าของเลย
คนละ5คอ
아, 오케이, 오케 이.
แล้วเขาจะทิ้งเสียงไว้ที่นี่
안 돼요. 내일도 있어서.
ไม่ได้ครับพรุ่งนี้ด้วยไงครับ
พรุ่งนี้ไม่เปลี่ยนคนเลยเหรอฮะ คนเดิมเหรอฮะ แล้วจะเล่นมุกอะไรอ่ะ
아, 그냥 제가 4년 만에 왔잖아요.
ผมไม่ได้มา4 ปีแล้วใช่ไหมครับ
그래서 sorry. 그래서 그간 제가 했던 것들과 못 보여줬던 것들, 그래서 랑데부 뜻이 이렇게 저희끼리의 은밀한 만남이다 보니까
네
저희끼리만 알 수 있게
네
딱 여기에서만 보여 드리려고 합니다.
네 ก็คือที่ผ่านมา 4 ปีที่เราไม่ได้เจอกันนะคะผมก็มีผลงานมากมายใช่ไหมครับก็คือครั้งนี้ได้เตรียมหลากหลาย performance แล้วก็ผลงานนะครับมาให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้วก็รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะเขาบอกว่า rendezvous หมายความว่า secret meeting between you and me ถูกไหมครับ
근데 랑데부가 안 될 것 같아요.
แต่ก็เลยแบบมันเป็นแบบ secret meeting การนัดพบอ่ะก็เลยรู้จักกันแค่นี้แค่พวกเราแต่รู้สึกว่าวันนี้คงเป็น rendezvous ไม่ได้
왜냐면 이거 벌써 SNS에 다 올라갈 것 같아서.
เพราะทุกคนน่าจะกำลังลง SNS แล้วเรียบร้อย มันจะไม่ secret meeting between you and me แล้ว
ไม่ secret แล้ว ไม่ secret แล้ว ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
아, 오케이, 오케이, 오케이.
อันนี้มอบตัวค่ะดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
여기 sit.
อุ้ยเขาเชิญเรานั่ง
อยากมาแบ่งปันความน่ารักของคุณเขา
ช้าไปเสี้ยววินาที ช้าไปนิดเดียว ขอเป็นคนเชิญคุณนั่งได้ไหมฮะ
아, 그럼요, 그럼요. 이제
ได้ครับ โอเคเชิญนั่งฮะคุณจินยอง เขาคงคิดในใจเนาะ มีเก้าอี้ให้นั่งมายืนคุยอยู่ได้ตั้งนาน
아, 혹시 이 의자가 아가세라 초록색인가요?
อันนี้คือตั้งใจเตรียมสีเขียวให้ผมเพราะอากาเซ่หรือเปล่าคะ
ขอบคุณครับ
นี่ยังไม่ครึ่งคอนนะคะ เดี๋ยวมาต่อ EP 2 ให้ บาย
มาต่อกันที่ EP 2 ค่ะ อันนี้ขออนุญาตลงใหม่นะคะ ก็จะปล่อยให้ดูยาวๆจ้ะ ไม่พากแล้ว
เมย์ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมเมย์เมย์ อ่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เมย์กลับไปแล้วจ้า เมย์เอาหมีคืนด้วยเมย์ คืนหมีด้วยโอ้ยเมย์ คุ้มแล้ว ถุงน่องตะข่ายเมย์คุ้มแล้ว Happy Birthday
วันเกิดใช่ไหมคะ
วันที่10พี่แป้งพูดใส่ไมค์ให้มีหน่อยสิ
เดือน2วันที่12นะคะ
โอเคเป็นเรื่องแล้วพี่แป้ง เอาแล้ว
ผู้ชาย
พี่แป้งไหม นี่เป็นไงเป็นไงข้างในเป็นไงนะโอเค พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้งหัวนอนพี่แป้งติดหัวนอนนี่
ทำไมว่าเซนชุกค่ะ
외로움과 쓸쓸함 그 안에서 살아가는
실수로.
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรให้ทุกคนนะครับ
사실 2년 동안 앨범 준비하면서 야금 천천히 여러 가지 생각이 들긴 했었어요. 저를 특별하게 만들어 주셔서 정말 감사합니다.
ขอบคุณที่ทำให้ผมเป็นคนพิเศษมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
I love you, Thailand.